สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่ค่อนข้างน่าใจหายเหมือนกันจากวงการฟุตบอล คือเรื่องอาการบาดเจ็บล่าสุดของจามาล มูเซียลาครับ ดาวรุ่งคนเก่งของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทีมชาติเยอรมนีด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ เป็นจังหวะปะทะค่อนข้างหนักเลยนะ กับจานลุยจี้ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของเปแอสเช
ค่ะ ในเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายคืนวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ภาพที่ออกมาก็ดูน่าเป็นห่วงมากๆ ค่ะ
ล่าสุดนี่สื่อบิลด์ของเยอรมันเขายืนยันแล้วครับว่ามูเซียล่ากระดูกแข้งซ้ายหักเลย
โหหักเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องเส้นเอ็นบางส่วนเสียหายร่วมด้วยอีก ก็คาดกันว่าต้องพักฟื้นยาวๆเลยประมาณ 4-5 เดือน
ยาวนานเหมือนกันนะคะ
นานดีครับ แล้วก็น่าเสียดายมากเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเขากำลังฟอร์มดีมากๆเลย ยิงไป 3 ประตูจาก 4 เกมในรายการนี้
ค่ะ ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลย
ใช่ครับ และผลกระทบก็คือบาเยิร์นก็ต้องหยุดเส้นทางในรายการนี้ด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้มันก็เหมือนมาย้ำเตือนเราอีกครั้งนะคะว่าอาการบาดเจ็บรุนแรงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของโลกกีฬาจริง ๆ โดยเฉพาะฟุตบอลนี้การปะทะมันสูงอยู่แล้วนะ ข้อมูลจากAll Injury Rehab เขาก็บอกเลยว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่บาดเจ็บกันเยอะ
ครับ บางทีเปลี่ยนชีวิตนักกีฬาไปเลย แต่หลาย ๆ ครั้งเราก็ได้เห็นการกลับมาที่น่าทึ่งมาก ๆ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อยากจะถามผู้เชี่ยวชาญหน่อยครับว่า ลักษณะอาการของมูเซียล่าที่ว่าเป็นกระดูกหักพร้อมกับเส้นเอ็นเสียหายเนี่ย ความซับซ้อนในการฟื้นฟูมันเป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าซับซ้อนมากนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องกระดูกอย่างเดียวไงคะ พอมีเส้นเอ็นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย การฟื้นฟูมันต้องทำให้ทั้งสองส่วนกลับมาทำงานประสานกันได้ดีเหมือนเดิม ทั้งกระดูกต้องแข็งแรง เส้นเอ็นก็ต้องยืดหยุ่นและมั่นคง ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องอาศัยความอดทนสูงมากๆเลยค่ะ
อืม ฟังดูท้าทายจริง ๆ ครับ พอพูดถึงการบาดเจ็บหนัก ๆ แบบนี้ มันทำให้นึกถึงเคสคลาสสิกเคสหนึ่งเลยครับ ที่เป็นตำนานไปแล้ว
นึกถึงใครคะ
โรนัลโด R9 ไงครับ โอฟิโนเมโน
จริง
เขาผ่านสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าหนักกว่านี้อีกนะ แล้วก็กลับมาได้แบบไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่แบบถูกพูดถึงตลอดเลย โรนัลโดนี่เจออาการเอ็นลูกสะบ้าเข่าขวาฉีกขาดนะคะ แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย สองครั้งซ้อนๆกันเลย
ครั้งแรกนี่พฤศจิกายนปี 1999 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วครั้งที่ 2 ก็ตามมาติดๆเมษา 2000 ซึ่งครั้งที่ 2 เนี่ยแหละค่ะที่รุนแรงมาก
ครั้งที่สองนี่จำได้เลยช็อกกันทั้งโลก เกิดขึ้นแป๊บเดียวเอง แค่ 6 นาทีหลังจากเพิ่งกลับมาลงสนามได้ในเกมกับลาซิโอ
ๆ ใช่ค่ะ คือนิวตันเปโตรเน่นักกายภาพของเขาตอนนั้น เล่าว่าลูกสะบ้าเข่าของโรนัลโดมันเคลื่อนแบบหลุดไปอยู่กลางต้นขาเลยอะค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวมากครับ
ค่ะ เขาบอกว่าโรนัลโดเจ็บปวดจนร้องไห้ไม่หยุดเลย ตอนนั้นต้องใช้มอร์ฟีนช่วยระงับปวดเลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือ ภาวะที่เอ็นลูกสะบ้ามันฉีกขาดสมบูรณ์แบบนี้เนี่ย คือทางการแพทย์เขาบอกว่าโอกาสที่นักฟุตบอลจะกลับมาเล่นในระดับสูงได้จริง ๆ มันมีแค่ประมาณ 52%เองนะ
52%น้อยมากเลยนะครับ
น้อยมากค่ะ ถือว่าน้อยกว่าเคสเอ็นไขว้หน้าหรือ ACL ที่เราได้ยินกันบ่อยๆซะอีกนะคะ
โห สถิตินี้น่าตกใจมากจริง ๆ ครับ มันยิ่งทำให้เห็นเลยว่าการกลับมาของโรนัลโดมันมหัศจรรย์ขนาดไหน ตอนนั้นเขาต้องทุ่มเทกับการทำกายภาพบำบัดหนักมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เห็นว่าวันละ 9-10 ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ หนักมากจริง ๆ ทั้งเจ็บ ทั้งทรมาน แต่ความมุ่งมั่นเขาสุดยอดมาก แล้วความทุ่มเทนั้นมันก็เห็นผลจริง ๆ นะคะ เพราะหลังจากพักไปประมาณ 15 เดือน เขากลับมาเป็นกำลังสำคัญพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2002 ได้สำเร็จ
พร้อมรางวัลดาวซัลโว 8 ประตูด้วยสุดยอดจริง
แต่สิ่งสำคัญที่หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตคือ เขาไม่ใช่ผู้เล่นคนเดิม แบบว่าสไตล์การเล่นไม่เหมือนเดิมเป๊ะๆนะคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็สังเกตเหมือนกัน เหมือนเขาต้องปรับตัวเยอะเลย อย่างช็อตที่เราเห็นบ่อยๆในบอลโลกครั้งนั้น คือการใช้ปลายเท้าจิ้มบอลยิงประตูอะครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เพื่อให้ยังเล่นในระดับสูงต่อไปได้ คือเป็นการปรับตัวทั้งทางร่างกายและจิตใจเลย ซึ่งน่าทึ่งมาก แม้ว่าหลังจากนั้นในปี 2008 เขาจะโชคร้ายเจออาการบาดเจ็บเอ็นลูกสะบ้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นที่เข่าซ้ายก็ตาม
พอย้อนกลับมาดูที่เคสของมูเซียล่าตอนเนี้ยแม้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะดูยากลำบากนะครับ แต่เรื่องราวของโรนัลโดก็น่าจะเป็นเหมือนแสงสว่างหรือแรงบันดาลใจสำคัญให้เขาได้เลยนะ
แน่นอนค่ะ คือการฟื้นตัวมันต้องอาศัยความแข็งแกร่งมาก ๆ ทั้งร่างกายและจิตใจอย่างที่บอก แต่มูเซียล่าเองก็มีข้อได้เปรียบอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องอายุ
ใช่ อายุยังน้อยแค่ 22 ปีเอง
ค่ะ ร่างกายยังฟื้นฟูได้ดี แล้วก็ต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาและการแพทย์สมัยนี้ มันก็ก้าวหน้าไปกว่ายุคของโรนัลโดเยอะมากแล้วด้วย
นั่นสิครับ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่า นอกจากการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเล่นได้แล้วเนี่ย ประสบการณ์ครั้งใหญ่นี้มันจะส่งผลต่อมุมมอง หรืออาจจะรวมถึงสไตล์การเล่นของมูเชียล่าในอนาคตยังไงบ้าง เขาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเหมือนที่โรนัลโดเคยทำหรือเปล่า
นั่นคือประเด็นที่น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการรักษาให้หายเจ็บ แต่มันคือการเดินทางที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิด วิธีมองเกม หรือแม้กระทั่งขีดจำกัดของตัวเองไปเลยก็ได้ ซึ่งเราก็หวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ ให้เขากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมได้
ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้มูเซียล่าจริง ๆ ครับ ให้ผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปให้ได้ แล้วกลับมาสร้างผลงานยอดเยี่ยมในสนามได้อีกครั้ง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ที่อาจจะกำลังเผชิญกับความยากลำบากในเส้นทางของตัวเองอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ขอให้ทุกคนก้าวผ่านไปได้นะคะ